Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark do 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 do, Daddy shark.
Grandma shark do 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 do, Grandma shark do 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 do, Grandma shark do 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 do, Grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last.
It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูปอยแล้วก็
Teacher Emmy.
วันนี้คุณครูปอยกับ Teacher เอมมี่นะคะ จะมีหน่วยการเรียนรู้ดีๆ มาฝากเด็กๆนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูปอยจะถามเด็กๆก่อนว่า เวลาที่เด็กๆไม่สบาย เป็นไข้ตัวร้อนเนี่ย เด็กๆจะต้องไปหาใครคะ เด็กๆจะต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าคุณหมอเนี่ยจะอยู่ที่ไหน บางคนก็บอกว่าอยู่ที่คลินิกบ้าง บางคนก็บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอจะอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูปอยก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าโรงพยาบาลเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ โรงพยาบาลก็จะมีนี่เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้คืออะไรจะเป็นตึกสูงๆใหญ่ๆ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ก็จะมีหน้าที่คือไว้เป็นสถานที่ไว้รักษาคนป่วย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กหรือไปถึงคุณปู่คุณย่าเลย ถ้าไม่สบายก็จะมาอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
Okay, now this is hospital. If you're going to be sick, you will be bring to the hospital.
เรามีโรงพยาบาลแล้วนะคะ ในโรงพยาบาลนั้นก็จะมีคุณหมอ กับนางพยาบาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าหน้าที่ของคุณหมอนี้มีไว้ทำอะไรนะคะ คุณหมอส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าที่ไว้ตรวจฟังเสียงหัวใจของเราว่าหัวใจของเรามีการเต้นดีไหมผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็จะมีคุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการรักษาของคนป่วยใช่ไหมคะว่าเด็กๆเป็นอะไรตรงไหนไม่สบายตรงไหน คุณหมอก็จะมีหน้าที่รักษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการสั่งยาให้เด็กๆรับประทานนั่นเองค่ะ
Okay, now this is the doctor and this is also the nurse. They are working at the hospital. They are working, they are going to help you if you are going to be sick.
เรารู้หน้าที่ของคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของพยาบาลบ้างนะคะ หน้าที่ของคุณพยาบาลก็จะมีหน้าที่ในการคัดกรองประวัติของเด็กๆ อย่างเช่น เด็กๆชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เด็กๆมีอาการแพ้ยาอะไรไหม ประมาณนี้นะคะ
Okay, now if you're going to the hospital, you are going to be asked by the doctor what you are going to do when you are in the hospital, what you are going to take the medicine. Yeah.
ต่อมาถ้าเด็กๆไม่สบายป่วยหนักๆมากๆเลย คุณหมอก็จะให้เด็กๆนอนอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วทีนี้เวลาเด็กๆนอนที่โรงพยาบาลจะมีเพื่อนๆไปเยี่ยม เด็กๆก็ต้องทำตามกฎของโรงพยาบาล อย่างเช่นรักษาความสะอาดไม่ส่งเสียงดังนะคะ
Okay, now when you are sick, just like these little kids, you are given the thermometer to check if you are very sick and you all be giving a medicine.
สุดท้ายเลย ถ้าเด็กๆไม่อยากให้ตัวเองป่วย หรือว่าไม่อยากที่จะไปนอนโรงพยาบาล หรือไม่อยากจะโดนเข็มฉีดยานะคะ เด็กๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง ออกกำลังกายเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
Okay, now to be not go to the hospital, you're going to do jogging, doing exercise.
อันนี้เป็นส่วนหลักๆของโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีตึกโรงพยาบาล มีคุณหมอ มีพยาบาล แล้วก็มีอุปกรณ์ในการแพทย์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะสุดท้ายนี้ถ้าเด็กๆไม่อยากนอนโรงพยาบาล ไม่อยากเจ็บป่วย ช่วงนี้อากาศเย็น เด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็เวลาช่วงนี้เด็กๆจะต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เรามีโรคระบาดใช่ไหมคะ โควิด-19 นั่นเอง เวลาเด็กๆจะออกไปนอกบ้าน เด็กๆก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยทุกครั้งเลย เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ คุณครูปอยมีวิธีในการล้างมือ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆทำมือสองข้างมาแบบนี้ แล้วก็ประกบกันแบบนี้ ฝ่ามือถูฝ่ามือนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ฝ่ามือถูหลังฝ่ามือนะคะ ให้เด็กๆเอามือมาสองข้างแบบนี้ วางแบบนี้ แล้วก็เอาอีกข้างวางลงอย่างนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ถูค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ฝ่ามือถูซอกนิ้วมือค่ะ ให้เด็กๆเอามือมาแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ประกบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูเลยค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ หลังมือถูฝ่ามือ ให้เด็กๆเอามือมาแบบนี้ แล้วก็กำไว้แบบนี้ แล้วก็ประกบกันอย่างนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ถูเลยค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ ถูนิ้วหัวแม่มือ ให้เด็กๆเอานิ้วขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กำไปที่หัวแม่มือเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็ถูจ้า ขั้นตอนที่6นะคะ ปลายนิ้วถูฝ่ามือ ให้เด็กๆเอานิ้วขึ้นมาอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็จับไปแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ถูค่ะ ขั้นตอนที่7นะคะ ถูรอบข้อมือ ให้เด็กๆยกนิ้วขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กำไปที่ข้อมือ แล้วเด็กๆก็ถูเลยค่ะ เด็กๆคะ เรารู้วิธีการในการล้างมือ7ขั้นตอนแล้วนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือให้ครบทุกขั้นตอนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคร้ายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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